โอเคครับเอ่อเรามาถึงร้านอาหารที่เราจะมากินกันแล้วนะครับ ชื่อร้านว่าปาปายามันนะครับ นี่ฮะ นี่พี่เขาปิ้งไก่ย่าง หอมเลยครับ แล้วนี่เรามาตามควันนะครับเนี่ย
ครับ
เนี่ยเราเราได้ควันไก่ย่างเราก็ตามมาเลยนะฮะ
ไปถึง
เขาบอกว่าร้านนี้ในใน ในเอ่อรีวิวนี่ก็เด็ดอยู่นี่นะครับ ไก่ย่างนะครับน่าทานมากนี่ฮะ ร้อนๆเลยนะครับ แล้วก็เมนูก็ตามนี้นะครับ มีอาหารไทยด้วยนะครับ แล้วก็มีอาหารอาหารอีสานด้วย อาหารไทย นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปสั่งกันดูแล้วกันว่า จะแซ่บแค่ไหนนะครับ เมนูแนะนำของร้านนี้นะครับ นี่นะฮะไข่หมึกผัดขมิ้นยำถั่วพูทะเลหมึกไข่แดดเดียวยำแมงดา กุ้งทอดกระเทียมนะครับเขาว่าร้านนี้แซ่บ โอเค เดี๋ยวเราลองเข้าไปสั่งทานกันดูนะครับ ให้ดูบรรยากาศภายในร้านนะครับ นี่นะครับ เป็นร้านสไตล์อีสานคลาสสิกนะครับ นั่งสบายชิลๆนะครับ สั่งอะไรยังครับ
กำลังสั่งค่ะ
โอเคครับไก่ย่างไหมฮะ
เอา
โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะสั่งอะไรบ้างนะครับ
มีค่ะ
แล้วเดี๋ยวมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่ง
คือมันก็ราคาผักอะปะคือเข้าใจป่ะ
จบลืมรีวิวนะฮะเรากินแบ่งไปพอดีหิว นี่ครับ อันนี้รสชาติดีนะครับ แล้วก็ไข่ก็อร่อยเนาะ อันนี้อร่อยกว่าครับ สิงอร่อยกว่า ต้มยำ <coughs> ต้มยำทะเลนะครับ อันนี้ยำตะไคร้กุ้งสด ปริมาณเยอะอยู่เนาะ
เนี่ย
ราคาก็ ไม่แรงมากนะ เพราะว่าเขาใส่ของทะเลเยอะอยู่เนาะปลาหมึกเนี่ย
อาหารทะเลหืมคุณนี่
ปลาหมึกนี่เด้งมากเลยนะ ตอนแรกคิดว่าจะแข็งนะครับ นี่ฮะปลาหมึกเด้งมาก
ไข่หวานนะ เนาะเดี๋ยวคุณแม่เอา
อืมนะครับ
อะไรเอ่ย
อ๋อปีกไก่
หืมเดี๋ยว คืออะไร
ปีกไก่ตกค้าง ค้างออเดอร์ โอเค เดี๋ยวเราลุยลุยเลยแล้วกันเนาะ ข้าวผัดอร่อยนะครับเนี่ยที่เนี่ยเนาะรสชาติดีเลยอะ ผัดแบบไม่ไหม้นิดๆเดี๋ยวชิมยำก่อนดีกว่า
ยังยังเหลือ เบาๆคุณ
เดี๋ยวเราชิมยำก่อน
ยัง
อืมยำรสชาติดีนะไม่หวานด้วย ดูปลาหมึกดิ
อร่อยหมดเลยแย่งมาก
ปลาหมึกเด้งมากอ่ะ อืม นิ่มมากอ่ะ
อืม
ร้านนี้โอเคนะ โอเคนะครับ
ข้าวผัดอร่อยคุณนี่
ใครมาเที่ยวหลีเป๊ะก็อย่าลืมร้านนี้นะครับ แนะนำเลย โอเคครับ เดี๋ยวขอขอตัวกินก่อน